สวัสดีครับ พบกับผมบอลบอลนะครับ สูงต่ำพารวย จะมาสรุปผลบอลเมื่อวานนะครับ ให้สูงเนเธอร์แลนด์ สามลูกควบ สามลูกครึ่งนะครับ บอลออกหน้าเนเธอร์แลนด์ยิงขาดนะครับผม สี่ศูนย์ กินเต็มนะครับผม วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลโลกโซนยุโรปเช่นเคยนะครับผม คู่เบลเยียม VS เช็กนะครับผม นัดแรกที่เจอกันมาก็จะเป็นเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับในบ้านเช็ก นัดนี้เบลเยียมมี สิบ แต้มแล้วนะครับ เล่นในบ้าน ก็ถือว่าคงไม่ยอมเสียแต้มแน่นอน เพราะว่าเช็คอยู่ที่สองนะครับ เรามาดูสถิตินัดล่าสุดของเบลเยียม เจอทีมอย่างเอสโตเนียนะครับผม ก็ยังโดนยิงกองหลังก็ยังขาด ถือว่ายังโดนยิงได้อยู่นะครับ แต่ก็ยังยิงขาดครับกองหน้าถือว่าเป็นบอลที่บุกแลกกัน เรามาดูที่ฝั่งเช็คบ้างนะครับ เช็คนัดล่าสุดชนะเบลารุสมา หนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นบอลที่ค่อนข้างรัดกุมนะครับ มาดูที่ line up นักเตะนะครับ เบลเยียมวันนี้ก็ยังขาดเควินเดอบรอยน์นะครับ ยังเจ็บอยู่นะครับ กองหน้าก็ยังเป็นลูกากูเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมฟันธงให้นะครับ เป็นบอลบุกเบลเยียมเล่นในบ้าน นัดที่แล้วเสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดนี้เล่นในบ้านต้องโชว์ฟอร์มครับผม เช็คก็ต้องการแต้ม น่าจะบุกแลกกันครับผม ยังไงก็ฝากติดตามบอลบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามบอลบอลสูงต่ำพารวยช่องทาง Thscore ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ